คุณพ่อคะ
ยายจ๋า ทำไมวันนี้มาเวลานี้ได้ล่ะฮะไม่ทำงานเหรอ
มีคนอยากมาเยี่ยมคุณพ่อค่ะ
คุณวีรพงศ์
สวัสดีครับคุณอมเรศ คือตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยผมเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าบริษัทของผมเนี่ย ได้งานมาแบบที่ไม่แฟร์กับทุกฝ่าย ผมเลยมีความคิด ว่าอยากจะคืนโครงการนี้ให้กับคุณอมเรศครับ
ผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับคุณวีรพงศ์
คุณพ่อคะ
ทำไมล่ะครับ
ยังไงทาง SV ก็ได้รับงานนี้ไปแล้ว ผมไม่อยากจะขัดการตัดสินใจของมิสเตอร์สมิธ พวกเขาอะได้เลือกคุณไม่ใช่เรา คือเรามาคืนโปรเจกต์กันเองแบบเนี้ย ทาง SV ก็อาจจะได้รับผลเสียในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับ
แล้วถ้าผมไปนำเสนอคุณสมิธว่าทาง SV กับจันทนานันท์จะร่วมมือกันทำโปรเจกต์นี้ล่ะครับ คุณอมเรศจะตอบรับไหมครับ
ถ้าเป็นแบบนั้นนะ ผมยอมรับได้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันครับ
เช่นกันครับ คนที่เสนอโปรเจกต์เนี้ย คือยายจ๋าลูกสาวผม ถ้าคุณวีรพงษ์มีอะไรอ่ะสามารถพูดคุยกับเธอได้โดยตรงเลยนะครับ
ครับ แต่ผมเห็นตอนที่ present งานคุณพิมานเป็นคน present โปรเจกต์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พี่หินเป็นคนคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ถ้าจะพูดให้ถูกเนี่ย ก็คือพี่หินเป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้ร่วมกันค่ะ
แต่หินเขาไม่ได้อยู่ในบริษัทเรานะจ๋า
พี่หินเขาลาออกจากที่ทำงานเก่าแล้วค่ะคุณพ่อ
จริงเหรอหิน
ครับคุณท่าน
ผมนี่อยากร่วมงานกับคนเก่งๆอย่างคุณพิมานมากเลยนะครับ
ให้พี่หินร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยกันนะคะคุณพ่อ ให้พี่หินทำงานกับเรานะคะ
ว่าไงหิน อยากทำงานกับเราไหม
แล้วแต่คุณท่านครับ
ถ้างั้นก็ตกลงตามนี้ ได้หินมาร่วมงานอีกคนนะ ฉันสบายใจขึ้นเยอะเลย
Yes!
ขอโทษทีค่ะ
BUGABOOINTER